ก่อนเข้าไปรับชมคลิปก็กดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Toshi นะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำฟรีเซอร์ 6 ดาว ก็คือ โกลเด้นฟรีเซอร์ แย้ทองนั่นเอง โอเค ก็มันเพิ่งอัปเดต เอ้ย อันนี้ trade ก็นี่ก็คือระบบ trade นะครับ ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาใหม่เลยนะครับ คนนี้โอเค ก็ระบบสำหรับระบบ trade นะ ก็ผมก็เห็นบางคนเขาก็ยัง trade กันไม่เป็น งั้นเดี๋ยวผมก็สอนคร่าวๆ ก็คือกดไปที่ setting เลือกอันที่มันเป็นอันเนี้ย ให้ปรับเป็น on นะครับ แล้วเราก็ เฮ้ย เดี๋ยว ปรับเป็น off เหรอ เฮ้ย ไม่ ปรับเป็น on นะครับ โอเค พอเราปรับเป็น on เนี่ย เราก็จะเห็นคำว่า trade เนี่ยไง trade ที่ตัวคนอื่น ให้เราจิ้มไปที่คำว่า trade นะครับ นี่ แล้วมันก็จะขึ้นอย่างเงี้ย แล้วก็รอเขาตอบรับ นี่ เวลาเขาตอบรับมันก็จะเป็นอย่างนี้ ส่วนไอตัวที่สามารถ trade ได้เนี่ยก็จะมีแค่ตัวที่เป็น limited เท่านั้นนะครับ ก็คืออยู่ในตู้เท่านั้น ก็คือที่สุ่มได้เท่านั้นนะครับ โอเค มา ก็นี่ก็หาวัตถุดิบนานมาก วันนี้ประมาณชั่วโมงหนึ่ง <laughs> ไอโกคูนี่เดือนหนึ่ง ไอนี่ชั่วโมงหนึ่ง <laughs> ก็ตอนแรกๆผมก็คิดว่าการทำ6ดาวนี่มันเป็นอะไรที่ยากมากๆเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นแล้ว แต่มันก็ยังแบบใช้เวลานานอยู่เหมือนกัน โอเค มา อัปเกรดเลย นี่นะครับสำหรับแย้ทอง เย่ เย่มีตัว6ดาว2ตัวแล้ว แล้ววันนี้ผมก็ไปสุ่ม อยู่ดีๆสุ่มได้บูมากับไอ้นี่เฉยเลย ไอ้ลุงเนี่ย ไอ้ลุงกับบูมา อันนี้อย่างงงเลยอะ แล้วก็ได้ตัวนี้มา ซัมเมอร์ วันนี้คือแบบอย่างงงเลยอยู่ดีก็ได้ตัวอะไรไม่รู้มาเต็มไปหมดเลย โอเคมา แล้วก็ใส่เข้าไปในนี้เลย สำหรับฟรีเซอร์นี่ผมก็ไม่ได้ตุนอะไรไว้ให้มันเลยนะ เพราะว่าวันนี้ไม่ได้เตรียมอะไรเลย เพราะว่าอยู่ดีมันก็สุ่มได้ฟรีเซอร์ ผมก็เลยเก็บไว้ อีโวเป็นโกลเด้นฟรีเซอร์ ก็เห็นโกลเด้นฟรีเซอร์เขาบอกว่ามันโหดมาก ก็เลยอยากใช้นะครับ โอเคมา ให้มันกินหน่อยแล้วกัน กินโกคูไป ก็ลิปโป้ด้วย จริงมันไม่ใช่ลิปโป้นะ มันคือ อีจิโกะ แต่ผมเรียกว่าลิปโป้ เพราะมันอยู่ใน RV มันเรียกง่ายดี โอเค แล้วก็กินคูริลินเข้าไป เก็บไว้2ตัว เฮ้ย 3แล้วกัน เผื่อต้องใช้ในอนาคต กินตัวนี้เข้าไป ซาสึเกะด้วยเราไม่ชอบนาย ซาสึเกะ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้หาง่าย กินให้ไปเลย ชึบชึบชึบ โอเค ตัวนี้หาง่าย อ่ะจริงอ่ะ ไอตัวม่วงๆนี่ เหลือไว้บ้างก็ดี เพราะว่ามันก็ต้องใช้ อีโว หลายตัว โอเค มา เรียบร้อยแล้ว เวล 40 โอ้ย ค้างค้าง มา นี่ใช้เงินปลูก 500 นะครับ โอเคมาดูที่ damage เริ่มต้น damage เริ่มต้นอยู่ที่ 97 ระยะ 35 โอ้โห cooldown 7 กระจอกมาก เป็นตัวที่กระจอกมากเลยนะ ถ้าเทียบกับโกคูนี่คือเทียบไม่ได้อะเพราะว่ามันแบบ ดูดิดูโกคู โกคูมัน 420 14 แล้วก็ 6 ใช่ไหมอันนี้ 90 35 กับ 7 โอเค เราจะมารีวิวด้วย emote นี้นะครับ ก็สำหรับไอตัวฟรีเซอร์เนี่ยผมว่ามันโหดตรงที่มัน AOE แล้วมันตีไกลเฉยๆ แต่ว่าโกคูคือ damage แรง แล้วก็แต่ส่วนตัวผมคิดว่ายังไงโกคูมันก็ยังเป็นตัวแอร์ที่ดีที่สุดอยู่นะครับ โอเค ไปดูกันในเกมเลย ปั๊บ โอเคมาแล้ว ก็ที่ผมเล่นด่านนี้เพราะว่าผมจะเอา orb ไอ้นี่นะ orb ของ Golden Freezer หรือว่าแย้ทองนะ ผมขอเรียกว่าแย้ทองแล้วกัน เรียกง่ายดี โอเค ลอง Extreme ไปเลย อุ้ย ตก โอเค ลง Extreme มันก็จะลงตัวนี้ไว้ตรงนี้ ได้เวลาของแย้ทอง ตูชิงนี่นะ การโจมตีครั้งแรกก็จะเป็นแบบถอยหลังไปแล้วก็ยิงลำแสงสีน้ำเงินนะครับ damage level 40 อยู่ที่ 97 นะครับ speed 7 แล้วก็ระยะ 35 นะครับ โอเค การอัปเกรดขั้นต่อไปใช้เงินน้อยมาก 350บวก damage 55 ก็ระยะ โอเค damage ไม่เยอะเลยนะ โอเค ขั้นต่อไป 500 ก็ปล่อยลำแสงสีม่วงๆกระจอกกระจอกนะครับ ตีค่อนข้างช้ามาก 7 วิ แต่ว่าก็พอๆกับโกคูมันก็ 6 วิแหละ โอเคมา อัปเกรด 500 ได้ท่าใหม่แล้ว ฟัตโก้ ฟัตโก้ มาแล้ว เป็นการปล่อยคลื่นแดงๆ กงจักรสังหารของคูริลิน แล้วก็อัปเกรดครั้งต่อไป 600 นี่ไง ซูเปอร์นูวะ ถ้าต่อไปซูเปอร์นูวาใช้ 1,000 นะครับ นี่ปล่อยกงจักร มันเหมือนใบอะไรมีสีแดงๆ ไม่เท่เลย ส่วนตัวผมว่าเป็นตัวที่แบบไม่เท่เลย นอกจากร่างกายของฟรีเซอร์ที่ไม่เท่แล้ว skill ยังไม่เท่อีก ตัวที่น่าสงสารมาก โอเค ได้ท่าใหม่แล้วเป็นซูเปอร์อะไรสักอย่าง เป็นการลอยขึ้นไปแล้วก็ชาร์จพระอาทิตย์ผมว่าท่านี้เท่มาก เหมือนบอลเกงกิสีแดงเลย แล้วก็เป็น AOE ด้วย เฮ้ย ผมลืมไว้ ไม่นะอุ้ยหลุด เริ่มหลุดแล้ว โห แต่รีวิว ลืมดูเลย ต้องวางตัวนี้ด้วย ว่ามีออฟและโหด ก็เป็นการปล่อยพระอาทิตย์นะครับ skill ก็ cooldown 7 วิเท่าเดิมเลย ระยะไกลขึ้น ก็ไกลมากๆ แล้วก็ใช้เงินอัปเกรดแต่ละขั้นคือถูกมากนะครับสำหรับตัวฟรีเซอร์ อัพบูมาก่อน วางโกคูให้ครบ4ตัวเลย อ่ะโอ้โห เอฟเฟกต์มันบังอ่ะ แต่ก็เท่นะ damage อยู่ที่500เอง มาแล้วบอสมาแล้ว บอสเป็น ชื่ออะไรนะ เฮ้ยทำไมจำชื่อไม่ได้เนี่ย มันมีวิทย์กับเทพทำลายล้างอ่ะเฮ้ยช่างมันเถอะ บิวชื่อบิวโอ้กว่าจะจำได้ ไม่ได้ดูนานนะดราก้อนบอล เนี่ยไอกองทัพมาเนี่ยไอตรงเนี้ยโหดมาก ต้องวางไอตัวนี้เพิ่มนะเนี่ย ให้ดูเลือดดิหูเลือด250,000จะไหวไหมเนี่ย อ๋อมีการแหลกด้วย เฮ้ยแอร์มันตายแอร์มันตายเหลือบอสมันน่ะบอสต้องเอา บอสมัน แย้ทองยังทำหน้าที่ได้อยู่ วางโกคูไปกำจัดบอส เซล วางโกคูไปกำจัดบอส โอ้โห เลือดมัน130,000แอะ โอเค เอาเป็นว่าก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการลงโหมด Extreme ไม่ผ่านไม่เป็นไร แต่ว่าอย่างน้อยก็ได้รีวิวตัว เดี๋ยวผมมาแก้มือกับไอ้บอสนี่ โอเคครับ แล้วก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ใครที่มีแบบวิธีก็บอกผมด้วย ว่าเมื่อกี้ผมพลาดอะไรไปทำไมถึงแพ้ ครับ โอเค ก็ถ้าใครชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย